สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเข็มขัดยางยืด BOG รุ่น B-63 ค่ะ มีสีสีให้เลือกด้วยกันนะคะ สีขาวดำ สีไตรรงค์ สีหวานเย็น และสีน้ำเงินครามค่ะ ความยาวสามารถยืดยาวได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เซนเลยค่ะ รวมหัวนะคะ รองรับขนาดเอวถึง สี่สิบ นิ้วเลย หัวเข็มขัดนะคะ ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงค่ะ แข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิมง่ายนะคะ ตัวสายค่ะ ผลิตจากผ้าแคนวาสนะคะ ยืดได้ตามขนาดรอบเอวเลยค่ะลูกค้า ไม่ต้องเจาะรูเพิ่มนะคะ งานละเอียดมากๆเลยค่ะ ตัวปลายสายนะคะ จะหุ้มด้วยหนังค่ะ มีการเก็บงานอย่างละเอียดนะคะ ตัดเย็บละเอียดค่ะ สีสันสดใสมากๆเลยนะคะ หญิงใช้ได้ชายใช้ดีนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยค่ะ มีหลายสีให้เลือกกันนะคะ วิธีการใช้ก็ไม่ยากนะคะ แค่นี้ก็ล็อกแล้วนะคะ สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานเลยค่ะ สวยมากๆเลย สินค้าของเรามีการรับประกันให้ทุกชิ้นนะคะ หากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทางร้านเรามีแอดมินคอยให้บริการตลอดค่ะ หากสนใจสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ พนักงานทางร้านเรายินดีให้บริการนะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดติดตามร้านเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกส่วนลดดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ